พ้นกรณีของคุณเปรมชัย กรรณสูตนะฮะ
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นอดีตผู้บริหารของอีตันไทยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ
คดีเสือดำนะฮะป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แล้ววันนี้ได้รับการ ปล่อยตัว ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูเรื่องปกของเราครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ปกใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันเลย
ฮะ
เสือดำตายตาหลับ แล้วก็ question mark ถามกันไว้ว่าตายตาหลับหรือเปล่าอะนะคะอืม
ฮะเพราะว่า คือ คุณเปรมชัยเนี่ยนะฮะ ศาลท่านพิพากษา จำคุกสองปีสิบสี่เดือน
ค่ะ
ส่วนคุณยงโดดเครือคนขับรถ ศาลพิพากษาจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน คุณธานีทุมมาศพรานป่าเนี่ยนะฮะทราบว่าท่านเสียชีวิตแล้ว จำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือน และคุณนที เรียมแสนแม่บ้าน จำคุกหนึ่งปีแปดเดือนนะฮะ นี่ฮะ แล้วจำคุกตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ ครบแล้วหรือยังครบสองปีสิบสี่เดือนแล้วเหรอฮะน้องมิวฮะ
ยังไม่ครบค่ะ
อืม ทำไมถึงจะเร็วจังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยังไม่ครบ
ค่ะ
คุณเปรมชัย ถ้าดูตามคำพิพากษาของ ศาลเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าจะพ้นโทษ คุณทั้งคุณเปรมชัยแล้วก็ คณะพรรคพวกของคุณเปรมชัยเนี่ยจะพ้นโทษปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็คือ ปีหน้า ถูกไหมฮะ
อีกสองปี อีกช่วงช่วงหกเจ็ดหกแปดช่วงปลายหกเจ็ดค่ะ
เอ้ยหก หกเจ็ดหกแปด เอาปีนี้หกหกเหรอฮะ
ปีนี้หกหกอยู่นะคะ
เอาพี่เข้าใจว่าปีนี้หกเจ็ดนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะหกหกค่ะ
เหรอฮะ
เงินดิจิตอลก็ยังไม่ได้ค่ะเงินดิจิตอลได้หกเจ็ดนะคะ
เหรอ โอ้ยทำไมทำไมใจมันเร็ว
ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ
เออฉะนั้น คุณเปรมชัยก็จะ พ้นโทษนะฮะเร็วกว่ากำหนด ไปดูราชทัณฑ์แถลงหน่อยนะครับน้องมิวฮะก่อนที่เราจะไปย้อนรอยคดีฆ่าเสือดำเนี่ยนะฮะแล้วมีคำถามว่าแล้วคุณเปรมชัยเนี่ย นะฮะติดคุก รับกรรมที่ตัวเองทำเนี่ยนะฮะเพียงพอแล้ว และทำให้เสือดำซึ่งตายไปแล้วเนี่ยตายตาหลับหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ไปดูราชทัณฑ์แถลงฮะการปล่อยตัวฮะ
โดยกรมราชทัณฑ์นะคะ ได้ออกเอกสารชี้แจงถึงการวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกนายเปรมชัย กรรณสูตระบุว่าจากการประชุมของคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ต้องขังเข้ารับการพิจารณารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายอนุมัติ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย ไม่อนุมัติ แปดสิบสาม ราย โดยกลุ่มที่อนุมัติปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุก สิบเจ็ด ตุลาคม มีทั้งหมด หนึ่ง ร้อยสิบสาม ราย ในกลุ่มนี้มีนักโทษเด็ดขาดเป็นที่สนใจของสังคมหนึ่งราย ได้แก่นายเปรมชัย กรรณสูตรต้องโทษอยู่ที่เรือนจำอำเภอทองผาภูมิ ในความผิดฐานพรบป่าสงวนแห่งชาติ พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ความผิดต่อเจ้าพนักงานโดยมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการเห็นชอบอนุมัติให้ปล่อยตัวลดวันต้องโทษจำคุก เพื่อคุมความประพฤตินายเปรมชัย ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะพ้นโทษในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากนายเปรมชัยมีปัญหาด้านสุขภาพ ตรงบริเวณข้อเท้าที่เคยถูกคว้านเนื้อที่ตาย จากอาการเบาหวานลงขา ป่วยเป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมได้ยากหากให้อุปกรณ์ดังกล่าวจะมีการเสียดสีจนเกิดบาดแผลที่รุนแรงขึ้นอีก ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการบำบัดรักษาในกรณีฉุกเฉิน คณะอนุกรรมการจึงมีมติเห็นควรไม่ให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว หรือว่าไม่ต้องใส่กำไล อี เอ็ม นะคะ
ฮะ
ทั้งนี้เมื่อปล่อยตัวคุมประพฤติจะต้องมารายงานตัว และอยู่ภายใต้เงื่อนไขคุมความประพฤติจนกว่าจะครบกำหนดโทษจริงต่อไปค่ะ
ซึ่งแถลงการของราชทัณฑ์นะฮะมีอยู่ด้วยกันสองพารากราฟ
ค่ะ
ตอนท้ายนี่ก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าเงื่อนไขของการ คุมประพฤติเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรนะว่าจะต้องมารายงานตัวนะฮะต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติเนี่ย กี่กี่ครั้งต่อเดือน
ค่ะค่ะ
เดือนละกี่ครั้งนะฮะไม่มีรายละเอียด คือเมื่อวานนี่มีข่าวลือว่าปล่อยตัวคุณทักษิณ
อ่า
อันนั้นคือข่าวลือ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราเช็คกับทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วนะฮะแต่ว่าเช้าวันนี้นะฮะตื่นขึ้นมาก็บอกว่ามีข่าวลือว่าจะมีการปล่อยตัว เจ้าสัวเปรมชัย สุดท้ายข่าวลือนี้ก็กลายเป็นข่าวจริง
ค่ะ
เพราะว่าทางราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะก็คงจะดับข่าวลือด้วยการออกแถลงการมานะครับขณะที่ผู้สื่อข่าว ทั้งผู้สื่อข่าวส่วนกลางแล้วก็ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่กาญจนบุรีนะฮะเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปรากฏว่ากองทัพนักข่าวเนี่ย ไปเฝ้าติดตามอยู่ที่ หน้าเรือนจำอำเภอทองผาภูมินะฮะเพราะว่า เห็นคุณวิทูล ยิ้มพลายทนายความของเจ้าสัวเปรมชัย เดินทางมาที่เรือนจำนะฮะด้วยรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนห้ากไก่พพานสามเก้าหนึ่งหกกทมแล้วก็มีรถตู้โตโยต้าสีขาวอีกคันหนึ่งทะเบียนฮอนงฮูกนอหนู สี่เจ็ดสองกทมนะฮะหนึ่งในคณะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าทราบข่าวว่าวันนี้จะมีการปล่อยตัวเจ้าสัวเปรมชัย ออกจากเรือนจำทองผาภูมิจึงเดินทางมาประสานงานกับเจ้าหน้าที่เรือนจำ จากนั้นทางคณะก็ เดินเข้าไปในเรือนจำเพื่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ต่อมามีตำรวจ จาก โรงพักทองผาภูมิสามนายเดินทางมาที่เรือนจำเพื่อมาดูแลความปลอดภัยนะฮะนี่ฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วมีภาพบรรยากาศ ตอนที่เจ้าสัวเปรมชัยออกจากเรือนจำทองผาภูมิใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ตัวนี้คือคือนี่ก็คือประตูเรือนจำถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ ก็จะต้องมีการ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าต้อง ต้องเซ็นรับทราบเอกสารเอกสารอะไรเปล่านะฮะ
อ๋อ ข้างในอะนะคะนี่ค่ะเดินออกมาแล้วนะคะ
ใช่ฮะนี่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 ออกมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะออกมาแล้ว นะฮะ ดูตั้งแต่ตอนเข้าไปกับตอนออกมานะฮะ คุณเปรมชัยก็ยังใช้ไม้เท้าข้างหนึ่งอยู่ นะครับ มีคนพยุงขึ้นรถ รถนี้ก็น่าจะเป็นรถที่มีการ ดัดแปลงเป็นรถบ้านนะครับน้องมิวนะฮะข้างในนี้ก็จะมี
ค่ะ
มีที่นอนมีตู้เย็นมี
มีห้องน้ำ มีครบค่ะ
อ่านะฮะ
ค่ะ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ค่ะ มีครัวด้วยในนั้นดัดแปลง
นะ เดินทางไปไหนครับน้องมิวทราบไหมฮะเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้ไปล่าสัตว์อีกนะฮะ
ม ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เหรอโอ
น่าจะเข็ดแล้วนะคะ
้ ฮะ
ค่ะ
นะฮะ นี่เดินทางกลับออกไปเรียบร้อยแล้วโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ
กับผู้สื่อข่าวเลย
ค่ะ
นะฮะ นอกเหนือจาก จากเอกสารข่าวของราชทัณฑ์แล้วนะฮะ มีใครเอ่ยเอื้อนมีมัทุรสอะไรออกมาจากปากใครบ้างไหมฮะวันนี้
ไม่มี
เงียบเลยเหรอฮะ
เงียบกันหมดเลย มีแต่แถลงที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ จากกรมราชทัณฑ์เป็นแค่เอกสารนะคะ
เมื่อสัก
ไม่ได้มีใครให้สัมภาษณ์หรือว่าออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่มี
เมื่อสักครู่เนี่ยคุยโทรศัพท์กับพี่ทวี
ค่ะค่ะ
นะฮะ กำลังจะถาม
อ่ะ
เรื่องเจ้าสัวเปรมชัยพอดีเลยนะฮะปรากฏว่ามีแขกผู้ใหญ่มา
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยนะฮะอยู่อยู่ที่ศาลฎีกา
หืม
นะฮะอยู่ที่ศาลฎีกา
ไป
นะฮะไปไปราชการนะ
อ๋อ อ๋อ ไปราชการ ค่ะค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคดีไปราชการที่ศาลฎีกานะฮะก็คงจะมีโอกาสไปสนทนา
ค่ะ อ่า
นะฮะกับท่านประธานศาลฎีกา
ค่ะ
เลยยังไม่ได้ถาม <laughs> ยังไม่ได้ถามว่าเอ้าแล้วของเจ้าสัวเปรมชัยอ่ะฮะ ได้ถามได้ถามเฉพาะกรณีของพี่คึก น้องมิกจำพี่คึกได้ไหมฮะ
ค่ะ พี่คือประชาธิปัตย์
อ่า
อ่า
นะฮะ พี่คึก
พี่คือ อ๋อ พี่คึกชื่อจริงว่าอะไร
พี่
เรียกแต่พี่คึกตามพี่เบิ้มเนี่ย
พี่คึก
แต่จำหน้าได้นะ
ทีมงานเดี๋ยว อะไรกันพี่คึกเข้าไปยังไม่นาน
พี่คึกเทพไทยเสนพงศ์
นะ เออนะฮะพี่คึกนี่ก็คือว่า
อ่า
ข้อหาร่วมกันทุจริต
ค่ะ
การเลือกตั้งนายกอบจที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
นะฮะกับน้องชาย
ค่ะ
ก็คดีถึงที่สุดนะฮะก็ไปอยู่ในเรือนจำ ซึ่งก็ก็ได้คุยว่าเดี๋ยวพี่ทวีเดี๋ยวจะหาเวลาไปไปเยี่ยมว่ากระบวนการในการที่จะ
อืม
คือแน่นอนเราพี่คือเขาคงเข้าไปในเรือนจำคงเป็นนักโทษชั้นดี
ค่ะค่ะ
นะฮะ ทางเรือนจำก็อาจจะใช้ไหว้วานให้ไปสอนหนังสือไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเข้าจะเข้าข่ายไหม
อืม
จะเข้าข่ายในการพักโทษ
ค่ะ
หรือลดโทษนะฮะทีนี้ต้องความทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมนะว่า
ค่ะ
กรณีอภัยโทษเนี่ยการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นพระราชอำนาจส่วนหนึ่งแยกนะฮะเป็นพระราชอำนาจใครก็ก้าวล่วงไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยในในขณะที่ตัวเองอยู่ในเรือนจำก็ต้องผ่านกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าอยู่ข้างนอกญาติพี่น้อง
อ่า
อย่างกรณีของคุณทักษิณใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
เองก็ได้ ค่ะ
ได้โดยตรงที่สำนักพระราชวังนะฮะแยกส่วนกันส่วนอำนาจของกระทรวงอำนาจของราชทัณฑ์ก็คือการลดโทษการพักโทษซึ่งมีระเบียบ
ค่ะ
อยู่แล้วนะฮะแล้วกรณีของเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ย ก็ก็เข้าข่ายนะฮะอำนาจของทางกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
กรณีนักโทษชั้นดีนู่นนี่นั่นเจ็บป่วยคุณเปรมชัยนี่
ชั้นดีอายุเยอะ
อายุเท่าไหร่นะฮะน้องมิวฮะ
ป่วย คุณเปรมชัยอายุหกสิบเก้า
เออ
ค่ะ ปีนี้ หกสิบเก้า
หกสิบเก้ายังไม่ถึงเจ็ดสิบนี่
อืม
นะฮะยังไม่ได้เข้าเกณฑ์เยอะเท่าคุณทักษิณนะ
ก็เก้าเกิด เก้า มีนา สองสี่เก้าเจ็ด
อ่า
ก็หกสิบเก้า
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยค่ะ
เป็นเบาหวานเป็นหลายโรค
ใช่ค่ะ ถือว่าโรคร้ายแรง เพราะว่าในเอกสารของราชทัณฑ์ที่อ่านเมื่อสักครู่ก็คือมีแผลตรงที่คว้านเนื้อด้วย
ฮะ
กำไล อี เอ็ม ก็เลยไม่สามารถใส่ได้นะคะค่ะ
ฮะ เป็นเบาหวานเนี่ยต้องรับประทานพวก มังสวิรัตินะ นะฮะร่างกายถึงจะสกัดน้ำตาลได้นะฮะคือสกัดออกนะไม่ใช่สกัดเข้านะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นรับประทานเนื้อสัตว์ไม่ดีนะฮะมันไม่ถูกกับเบาหวานไงนะเพราะฉะนั้นต้อง
อืม
เจ้าสัวเปรมชัยต้องมังสวิรัติแล้วนะฮะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ได้รับการปล่อยตัวออกมาแบบนี้ไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม
ไม่ต้องติดค่ะ
อ้างว่า
เป็นแผลค่ะ
สองข้างเลยเหรอฮะ
ก็ ก็
ขาสองข้างเลยเหรอ
ราชทัณฑ์ไม่ได้บอกว่ากี่ข้าง แต่ราชทัณฑ์บอกว่ามีเนื้อที่ขวาน
ฮะ
แล้วก็เป็นแผลไม่สามารถใส่ได้
ฮะ เอา อี เอ็ม ติดติดได้สองข้างไม่ใช่เหรอฮะ ติดซ้ายกับติดขวาก็ได้ไม่ไม่ใช่
อืม
อี เอ็ม ติดถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วฮะกำไล อี เอ็ม ติดได้ทั้งสองข้างไม่ใช่เหรอ ไหนๆขอดูสิฮะ
ไง
ตรงบริเวณข้อเท้า ที่เคยถูกคว้านเนื้อตาย
ค่ะ
จากอาการเบาหวานลงขา ไม่ได้บอกซ้ายหรือขวา
ไม่ได้บอกแล้วก็ไม่ได้บอกกี่ข้างค่ะ
เอาต่อไปเนี่ยนะครับ
ถ้าใส่อี เอ็ม เดี๋ยวมันจะเกิดการเสียดสีอย่างรุนแรงเดี๋ยวก็เกิดบาดแผลขึ้นอีก
เหรอฮะ อืมโอ้พิทวีฮะ
ก็ ก็คือคนที่เป็นเบาหวาน ถ้าใส่
ครับ
ถ้าตามนี้นะคะ คือถ้าใส่ตอนนี้
อืม
ข้างที่ยังไม่เป็นแผลก็อาจจะเป็นในอนาคต เพราะว่าติดกำไล อี เอ็ม มันเสียดสี
ฮะ
อ้าวจริงๆ
อ๋อเหรอฮะ
นี่เขาบอกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดที่
ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่เป็น อ่ะ สมมติ สมมติตอนนี้เป็นข้างนึงถูกคว้านเนื้อไปอันนั้นบาดเจ็บแต่อีกข้างนึงไม่ได้เป็นแผล
ฮะ ครับ อืม
แต่ถ้าใส่แล้วมันจะเป็นแผล เพราะฉะนั้นราชทัณฑ์ก็ไม่อยากให้เกิดแผล
ฮะ
ค่ะ ก็เลยไม่ต้องใส่
เอาละครับที่นี้มาดูฮะคือคดี <coughs> คดีฆ่าเสือดำที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยอย่างที่รายงานคุณผู้ชมว่ามีผู้ต้องหาด้วยกันทั้งหมด สี่คนนะฮะคุณธานีทุมมาศซึ่งเป็นพรานป่านะฮะนำเข้าไป
ค่ะ
ล่านะฮะฆ่า ไก่ฟ้า ฆ่าเสือดำแล้วก็ให้คุณนาทีเรียมแสนเนี่ยนะฮะเอาแม่บ้านไปด้วยเนี่ยนะฮะเป็นเชฟประจำตัวเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ย ข่าวบอกว่าคุณธานีทุมมาศ นะฮะ
เสียชีวิตค่ะด้วยโรคมะเร็งนะคะตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมค่ะศพก็ได้เผาไปแล้วค่ะ
อ่า ก็ศาลก็ต้องจำจำหน่ายคดีออกไป
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
นักโทษเสียชีวิตแล้ว
อืมซึ่งเจ้าตัวก็ป่วยเป็นมะเร็งมาก่อนหน้านี้แล้วป่วยมานานแล้วค่ะ
ครับ
อืม
คือหลังจากที่คุณเปรมชัย ถูกต้องโทษนะฮะ นอกจากจะสูญ สิ้นซึ่งอิสรภาพแล้ว นะฮะธุรกิจ นะฮะอีตันไทยเนี่ยหลายแสนล้านเนี่ยนะฮะที่ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยกุมบังเหียนมันก็เสมือนเสมือนหนึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่าของคนของกรรณสูตเนี่ยก็บริหารจัดการในระดับสูงอยู่นะฮะ ในขณะที่เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ของเจ้าสัวเปรมชัยก็ถูกเรียกคืนด้วย นะฮะ โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับ คือของ ของเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ย นะฮะ ก็จะมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยและก็เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้านะคะชั้นที่สี่อ่า
ฮะ อืม ก็ต้องถูกเรียกคืนหมด
เรียกคืนหมดค่ะเนื่องจากต้องคำพิพากษาค่ะ
ประกาศไว้เมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับอ่ะ ทีนี้ไปย้อนรอยกันหน่อยฮะ ย้อนรอยคดีฆ่าเสือดำ นะฮะ ของเจ้าสัวเปรมชัยซึ่งก็ถือว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่มากนะฮะ ย้อนไป
ปีหกหนึ่งค่ะ
ปีหกหนึ่ง
ใช่ค่ะเหตุการณ์เมื่อปีหกหนึ่งก็ประมาณห้าปีที่แล้ว
นะฮะ อ่า ก็ใช้เวลาสู้คดีกันพอสมควร
ค่ะ
นะฮะอ่ะ เจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยถูกจับกุมนะฮะเมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นเจ้าก็ยังเป็นประธานบริษัท อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะฮะกับพวกสี่คนอย่างที่รายงานไป นะฮะจากนั้น หก กุมภาพันธ์เจ้าสัวก็ถูกแจ้ง เก้า ข้อหาฐานความผิด นะฮะ แล้วก็ยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกทนายความขอประกันตัวสี่ผู้ต้องหาวงเงินคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ต่อมา สิบสาม มีนาคมพนักงานสอบสวนส่งสำนวนคดีล่าสัตว์ป่าให้อัยการฟ้องผู้ต้องหาทั้ง เก้า ข้อหาตอนนั้นก็จะมีทั้งมีอาวุธปืนนะฮะเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเป็นเอ่ออะไรนะทำลายพวกสัตว์ป่าอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น เป็นข้อหาที่ที่เยอะมาก ตำรวจทำงานลำบากมากตอนนั้น ตอนนั้น รองผบตรนะฮะน้องมิวฮะชื่ออะไรนะถึงนั่งฮอไปเลยนะ ตอนนั้นโอ้โหโดนคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าว่า
จำนามสกุลนั้นได้
ว่า
ศรีวรา
เออพลตำรวจเอก
ใช่ไหม
ชื่ออะไรอะฮะ
แล้วไม่รู้พูดชื่อไหม
<laughs> สิ
ศิวรารังสิพรามนกุลใช่ท่านนี้ไหมคะอ่า
อ้าวนะฮะ คนก็เข้าใจว่าโอ้โหท่านพล ท่านรองศิวรานี่ไปเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะฮะท่านจะไปช่วยเจ้าสัวหรือท่านไปจับเจ้าสัว
แล้วมัน ใช่มีภาพภาพดราม่าที่อ่าท่านไหว้ไหว้สวยค่ะไหว้เจ้าสัว
ท่านไหว้สวย อ่านั่นแหละฮะโอ้โหตอนนั้นน่ะทัวร์ลงท่านเยอะเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ไหนได้ฮะ
ค่ะ
คนเข้าใจผิด
อืม
ท่านบอกว่าท่านบอกว่าอะไรนะฮะผมเนี่ย ไหว้สวยมาตั้งแต่เกิด
อ่ะใช่ค่ะก็ก็ไหว้ทุกคนค่ะถ้าเจอใครที่รู้จักกันคือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าก็ไหว้อยู่แล้ว
นะ พ่อแม่สอนมาดีถูกไหมฮะ เออ อ่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นใครก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็ไหว้แล้วแล้วแล้วสังคมเนี่ยคือสังคมพิพากษาเจ้าสัวเปรมชัยไปแล้วล่ะก่อนที่ศาลจะตัดสินนะฮะเพราะถือว่าคือ คือมัน พอพอภาพที่ออกมามันเป็นภาพที่โหดร้ายมากอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปไปซุ่ม ยิงเสือดำแล้วเสือดำมันเป็นเป็นสัตว์สงวนที่แบบเหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะนะฮะแล้วก็กินแค่แบบโอ้โห คนมีมีเงินอย่างเงี้ยก็ สั่งเนื้อจากทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
บินมาไม่กี่ชั่วโมงก็รับประทานได้แล้ว อ่ะนะฮะ ย้อนรอยกันต่อ ยี่สิบหก มีนาคมผู้ต้องหายื่นร้องขอความเป็นธรรมครั้งที่หนึ่งกับอธิบดีอัยการภาคเจ็ดขอให้สอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ยี่สิบเจ็ด มีนาคมอัยการสูงสุดชี้ขาดยืนยันฟ้องข้อหาตามอัยการภาคเจ็ดคุณเปรมชัยเนี่ยโดนไปหกข้อหาคุณยงโดนไปเจ็ดข้อหา คุณนทีแม่บ้านเนี่ยโดนไปห้าข้อหาคุณธานีพลานป่าโดนไปแปดข้อหาสองพฤษภาคมครบกำหนดฝากขังครั้งที่เจ็ดจำเลยมารายงานตัวต่อศาลศาลอ่านและอธิบายคำฟ้องให้จำเลยจำเลยก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานะฮะจากนั้นหกมิถุนายนปีหกหนึ่งทนายความของคุณเปรมชัยยื่นคำร้องต่อศาลขอย้ายนะฮะยี่สิบเจ็ดสิงหาคมประธานศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าคดีอยู่ในอำนาจของศาลจังหวัดทองผาภูมินะครับก็ไม่ต้องย้ายไปไหนแหละนะฮะอยู่นี่นัดสืบพยานยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีเดียวกัน
ค่ะ
สิบเก้าธันวาคมสืบพยานโจทก์นัดแรกสิบนัดยี่สิบสี่ปากนะฮะเริ่มสืบพยานนัดแรกแล้วก็ นัดสืบพยานจำเลยต่อเนื่องวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกธันวาคมคือ ตอนนู้นก็มีดราม่าเยอะ
อืม
นะฮะ อัยกงอัยการนี่ท่านก็แถลงอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่า
ค่ะ
เป็นคดีที่สังคมนะฮะ จับตามองที่สุด
ใช่ถ้าในโลกออนไลน์เขาก็จะมีแฮชแท็กเสือดำต้องไม่ตายฟรีตอนนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการหรือศาลเนี่ยนะฮะ ท่านเนี่ย คือคือท่านต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ
ท่ามกลางความกดดัน
ค่ะ
แต่ท่านก็ทำ คือให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมอย่างที่ออกมานะฮะจนกระทั่ง ยี่สิบหก ธันวาคมมีการสืบพยานสามนัดสามปากสุดท้ายนะฮะนี่ปีหกหนึ่งนะฮะจากนั้นก็ขยับขึ้นมาปีหกสองครับมิวครับ
ปีหกสองนะคะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมปีหกสองค่ะอัยการโจทก์จำเลยยื่นแถลงการปิดคดี จากนั้น สิบเก้า มีนาปี หกสอง นะคะ ก็มีคำพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งก็คือนายเปรมชัยให้จำคุก สิบหก เดือนไม่รอลงอาญาจากข้อหาร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตพิพากษาจำคุก หก เดือนล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งตรงนี้จำคุก แปด เดือนร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมายอันนี้จำคุก สอง เดือนค่ะ สิบสอง ธันวาคมปี หกสอง ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาเพิ่มโทษนายเปรมชัยให้จำคุกเป็น สอง ปี สิบสี่ เดือนไม่รอลงอาญาขณะที่นายเปรมชัยกับพวกรวม สี่ คนก็ได้ประกันตัวคนละ หนึ่ง ล้านบาทค่ะแล้วก็ติดกำไลข้อเท้าก็คือกำไล อี เอ็ม เงื่อนไขตอนนั้นคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศระหว่างการยื่นฎีกาจากปี หกสอง มาปี หกสาม นะคะ สิบสาม มกราคมปี หกสาม นายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งเดินทางมายังศาลเพื่อยื่นคำร้องขอต่อศาลจังหวัดทองผาภูมิพิจารณาอนุญาตให้ถอดกำไล อี เอ็ม แต่ศาลพิจารณาคำร้องแล้วไม่อนุญาตให้ถอดจากนั้น สิบสอง มีนาคม หกสาม ค่ะพนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมิซึ่งเป็นโจทก์เดินทางไปยืนยันต่อศาลทองผาภูมิว่าอัยการโจทก์ไม่ฎีกาคดีซึ่งมีการพิจารณาประเด็นเหตุผลรวมทั้งบทลงโทษที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดมีคำพิพากษาแล้วเห็นว่าครบถ้วนตามที่อัยการฟ้องจึงมีความเห็นไม่ยื่นฎีกานะคะ
ฮะ
จากนั้น หนึ่ง เมษายนปี หกสาม ค่ะนายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สามก็มีการยื่นคำร้องขอฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงโดยผู้พิพากษาได้รับรองอนุญาตให้จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองและจำเลยที่สี่ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงได้ส่วนแม่ครัวแม่บ้านที่ไปด้วยนะคะซึ่งเป็นจำเลยที่สามคดียุติตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดเนื่องจากอัยการโจทก์และจำเลยที่สามไม่ติดใจยื่นฎีกาต่อ มาบทสรุปตอน แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะศาลจังหวัดทองผาภูมิอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีล่าสัตว์ป่าโดยศาลตัดสินให้ไม่รอลงอาญาจำคุกนายเปรมชัย สอง ปี สิบสี่ เดือนนายยงโดดเครือคนขับรถ สอง ปี สิบเจ็ด เดือนตามที่เรารายงานไปตอนต้นนะคะแล้วก็นายธานีทุมมาศพรานป่า สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือนค่ะ
แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่
ใช่ค่ะ
นะฮะสิ้นเสียงการอ่าน คำพิพากษาของศาลจังหวัดทองผาภูมินะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัว คุณเปรมชัยเข้าไปในเรือนจำจังหวัดทองผาภูมิแปดธันวาคมหกสี่ แปดธันวาคมหกห้า
แปดธันวาคมหกหก
แปดธันวาคมหกหกก็จะครบสองปี
แปดธันวาคมใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะกับอีกสิบสี่เดือน
เหลืออีกเหลืออีกกี่เดือนฮะถึงจะถึงเดือนธันวาคมนะมั้ยฮะ
ก็ตอนนี้ตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสองเดือนค่ะ
หมายความว่าเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยนะฮะ ติดคุกมาแล้ว ติดคุกมาแล้ว
เกือบสองปี
เกือบสองปี
ค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งปีกับอีก เก้าเดือนไหม หนึ่งปีเดี๋ยวนะฮะตุลาพฤศจิกา
หนึ่งปีกับ
ตุลา
สิบเดือนอะปัดให้เลย
อ่ะหนึ่งปีหนึ่งปีกับสิบเดือน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ศาลตัดสินจำคุกสองปีกับสิบสี่เดือน
ค่ะ
ฉะนั้นคุณเปรมชัยก็จะเหลือโทษ ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณสิบหกเดือน
ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้ราชทัณฑ์ปล่อยตัวออกมา
ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะระหว่างเป็นข่าวใหญ่โอ้โห คนก็กลัวว่าคดีนี้จะเป็นมวยล้มต้มคนดู
ค่ะ
เนื่องจากว่าคือคนมีเงินเนี่ย ก็กับผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่ต่างกันนะใช่ไหมฮะน้องมิวฮะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออ แล้วแล้วเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆอย่างพี่วิเชียรอ่ะพี่วิเชียรชินวงศ์นะ นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการเนี่ยซึ่งทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ซึ่งเป็นเจ้าทุกข์เป็นผู้เขาแจ้งความเนี่ยนะฮะโอ้โหเขาก็กลัวว่าโอ้โหพี่วิเชียรจะไป จะไปสู้รบตบตีกับบรรดาผู้มีเงินซึ่งถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ผู้กว้างขวางได้เหรอนะฮะ สุดท้าย ศาลสถิตยุติธรรมก็ให้ความเป็นธรรมนะฮะ แล้วเราคิดว่าเสือดำตายตาหลับไหมฮะน้องมิวฮะ คิดว่าตายตาหลับไหมฮะ
อืมก็
พูดยากนะฮะ
พูดยากค่ะ
พูดยากเพราะว่าเหลืออีกสิบหกเดือน
ค่ะ
ต้องรอถามราชทัณฑ์ดูว่า เงื่อนไข เพราะเพราะในแถลงการของราชทัณฑ์ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขว่าเจ้าสัวเปรมชัยทำความดี
อ๋อ อะไรบ้าง
อ่านะฮะ
ค่ะพฤติการอยู่ข้างในเรือนจำเป็นยังไง
อ่า ฮะ
อ่า
นอกนอกเหนือว่าเราเห็นภาพว่าเจ็บป่วย
ค่ะ
อ่าอันนี้เจ็บป่วยก็เป็นหนึ่งในหลายๆเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขที่มีการพักโทษมีการลดโทษแล้วสุดท้ายจนมีการปล่อยตัวเนี่ยนะฮะยังเหลือโทษจำคุกอีกสิบหกเดือน อยากดูหลักเกณฑ์ของ
ราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์นะฮะราชทัณฑ์ช่วยแถลงหน่อยนะฮะเสือดำจะได้ตายตาหลับนะครับ